สวัสดี นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็อยู่ที่ห้องพักครูนะครับเป็นเวลาตีห้ากว่าๆพอดีตื่นมาดูตารางเรียน เห็นว่าวันนี้มีสอนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นป .ห้า ด้วยนะครับ คุณครูก็เลย จะมาพาทำใบงาน ไปเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้นักเรียนนะครับได้สามารถที่จะ ใช้สื่อออนไลน์พวก ดูวิดีโอได้ ดู YouTube ได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะเอาลงไว้ให้นะครับ นักเรียนอาจจะทำที่โรงเรียน กับคุณครูแล้วไม่เสร็จ ทำไม่ทันเพื่อนนะครับเดี๋ยวคุณครู ก็อนุญาตให้นักเรียนนะครับ ดู YouTube ที่บ้านได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยนะครับใบงานนี้เป็นใบงานอะไรแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับใบงานนี้นะครับเป็นใบงานวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ของชั้นป .ห้า นะครับ เรื่อง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก่อนทำใบงานทุกครั้งให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุล ชั้นป .ห้า ทับอะไรเลขที่ให้เรียบร้อย อ่าอ่านคำชี้แจงก่อนที่จะทำใบงานทุกครั้งนะครับ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนศึกษาความรู้เกี่ยวกับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วเติมคำตอบให้ถูกต้อง หลักฐานทางประวัติศาสตร์คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไรนะครับก็คือ อย่างนี้นะนักเรียน ร่องรอย ที่ เกิด จาก การ กระทำ ของ มนุษย์ ในอดีต ขยับนิดนึง อ่าทีนี้ก็ยกตัวอย่าง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วัดวาอาราม ศาสนสถาน วัดวาอารามก็คือศาสนสถานนั่นแหละนักเรียนแต่เขียนศาสนสถานอีกเพราะว่านอกจาก ศาสนสถานเนี่ยจะมีวัดแล้วก็ยังมี โบสถ์คริสต์มี อะไรนะมัสยิด พวกนี้เป็น ศาสนสถานนะครับซึ่ง เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับนักเรียน มีส, สถานที่ สถาน ที่ ต่างๆนะครับ มี รูปภาพ โครงกระดูกมนุษย์ เอา เราก็เขียนได้เท่านี้เนาะความจริงมีเยอะนะเพิ่มไปอีกก็ได้นะ พงศาวดาร พงศาวดารนะ เอกสารทางราชการ พงศาวดารนักเรียนอาจจะยังไม่เคยได้ยินเนาะ พงศาวดารก็คือ บันทึกของ ราชวงศ์กษัตริย์นักเรียน เรามาที่เอกสาร เอกสาร ราชการ อืม เวลา ข้าราชการทำงานจะมีเอกสารนี่บันทึกเอาไว้ตลอดว่าทำอะไรอะไร สร้างบ้านแปลงเมืองมาอย่างไร นี่ก็คือหลักฐานที่มันเกิดขึ้น นะนักเรียน อ่ะหลักฐานก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือหลักฐานชั้นต้น เป็นประเภทแรก เรามาดูว่าหลักฐานชั้นต้นคืออะไร หลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่เกิดมาพร้อมกับเหตุการณ์นั้นๆ คือ หลัก ฐาน ที่ เกิด พร้อม กับ เหตุ การณ์ ก็คือ หลักฐานที่เกิด ขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์อย่างเช่น ในสมัย เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับมีการสู้รบของชาวบ้านบางระจัน ก็จะมี ปืนใหญ่ที่หล่อขึ้นเองมี ดาบมีอาวุธต่างๆนะครับ อ่าแล้ว เหตุการณ์มันผ่านไปพวกดาบปืนใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังปรากฏให้เห็นในปัจจุบันนะครับ อาวุธต่างๆธนูดาบอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นหลักฐาน ชั้นต้นที่ทำให้รู้ว่าเออเคยมีการรบกันนะ อ่าก็คือเกิดขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์รบกันเลยนะครับ ต่อมาเราเรามาดูหลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ อืมหลังไม่ใช่หลักหลัง เหตุการณ์ หลักฐานที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ คุณครูก็เขียนพลาดไปนะนักเรียนเขียนการสองครั้งลบออกตัวนี้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การสู้รบของชาวบ้านบางระจัน กับ ฝ่ายพม่านะนะนะครับนักเรียน พวกอาวุธต่างๆเป็นหลักหลักฐานชั้นต้นเกิดขึ้นพร้อมเหตุการณ์แต่ว่าภายหลังมามีการสร้างอนุสาวรีย์ เพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญ อนุสาวรีย์นั้นก็เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นทีหลังนะครับเขาก็จะเรียกอนุสาวรีย์ ชาวบ้านบางระจันนั้นเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับ หรือจะเป็นพวกหนังสือก็ได้นะ พวกหนังสือที่เอาเรื่องราวต่างๆมารวบรวมเขียนนะครับ อ่ะ อ๋อเขาให้ยกตัวอย่างหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองด้วยอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่หลักฐานชั้นต้นก่อนนะ หลักฐานตัวอย่างหลักฐานชั้นต้นเช่น รูปถ่าย อ่า แล้วก็ศิลาจารึก อ่า ศิลาจารึกก็คือ อ่าแท่งหินที่มีการเขียน นะครับ เขียนเรื่องราวต่างๆนะครับนักเรียน เอาเป็นพงศาวดาร เขียนให้ถูกนะนักเรียน เราอยู่ป.ห้า แล้วเขียนภาษาไทยให้ถูก พงศาวดารก็คือการบันทึก ต่างๆเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ นะครับ จดหมายเหตุ จดหมายเหตุ จดหมายเหตุก็คือการบันทึกเหมือนกันนะครับ การบันทึกเกี่ยวกับบ้านเมือง ในตอนนั้นๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะบันทึกนะครับ ต่อมาเอกสารทางราชการ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับนักเรียนเอกสารทางราชการเนี่ย เพราะ ข้าราชการทำงานให้กับสังคมส่วนรวม ก็จะมีการบันทึก มีการทำเอกสารไว้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตกทอดให้เราได้ศึกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับนักเรียน สิ่งของ เอออย่างเช่นครูยกตัวอย่างพวกอาวุธนะครับนักเรียน สิ่งของต่างๆพวกเครื่องใช้ต่างๆแล้วก็ สิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างก็คือบ้านเรือนเก่าๆที่ในที่ผ่านมาในอดีตนะครับ แล้วก็วัดวาอาราม ศาสนสถาน อะไรประมาณนี้นะครับนักเรียน อ่ะเดี๋ยวเรารีบมาทำใบงานฝั่งนี้ก่อนนะครับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูก็ก็จะได้ไปอยู่เวรแล้วนะครับ ตัวอย่างหลักฐานชั้นรองอ่าครูจะพาเขียนเลยนะครับ ก็จะเป็นตำนานตำนานนะครับตำนาน เรื่องเล่า เล่าต่อๆกันมาทีหลังนะครับ แล้วก็ อนุสาวรีย์ อย่างเช่นอนุสาวรีย์สุนทรภู่อนุสาวรีย์ เกี่ยวกับ นางยักษ์นะครับ ที่จังหวัดระยองของเรานะครับ ก็เป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นมา ที่หลังนะครับ สุนทรภู่เหตุการณ์จริงก็ได้ชีวิตก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับสุนทรภู่ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็มาสร้าง รูปปั้นของท่านไว้เพื่อรำลึกถึง นะครับ ว่าท่านเป็นกวีเอกของโลกนะครับนะมีแบบเรียนประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับแบบ เรียน ประวัติศาสตร์ อืม ต่อมานะครับ พงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เป็นหลักฐาน เขาถามว่าเป็นหลักฐานชั้นไหน เอ๊จะบอกดีนะไหมนะ อ่ะไม่บอกดีกว่านะครับให้นักเรียนทำเองนะครับเพราะว่าคุณครูอธิบายมาแล้วนะครับ ศิลาจารึกเป็นหลักฐานชั้นไหนคุณครูก็อธิบายมาแล้วนะครับ ผู้ตัวนี้จะบอกแล้วกันเพราะเพราะเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ ศึกษานะครับ ผู้เชี่ยวชาญในการศึกษาประวัติศาสตร์เรียกว่านักประวัติศาสตร์นักเรียน นัก ประวัติศาสตร์ อืม อ่าภาพไม่ชัด หรือ นัก โบราณ น คดีนักโบราณคดี นะครับเขียนให้ถูกนะภาษาไทยนะมีคำศัพท์เกี่ยวกับภาษาไทยเยอะเลยนะ ภาพอาจจะเบลอไปหน่อยนะนักเรียน แต่เราก็ นะครับรอให้ชัดแล้วก็เขียนตามคุณครูบอกนะ ครับสำหรับใบงานวันนี้ก็พาทำมาเพียงเท่านี้นะครับก็จบแล้วนะครับก็ ให้นักเรียนนะครับ ไปทำตามได้นะครับทุกที่ทุกเวลาเลยที่มีอินเทอร์เน็ตมี YouTube ดูนะครับ ก็หวังว่านะครับพาทำใบงานวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนไม่มากก็น้อย ก็ขอสวัสดี นะครับ